รวบรวมเฉพาะข้อสำคัญที่ออกข้อสอบแน่นอน กฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ หมวดหนึ่ง บททั่วไป ข้อสี่ ในกฎมหาเถรสมาคมนี้ พระอุปัชฌาย์หมายความว่าพระภิกษุผู้ได้รับแต่งตั้งให้มีหน้าที่เป็นประธานและรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบทตามบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อห้า พระอุปัชฌาย์มีสองประเภท หนึ่ง พระอุปัชฌาย์สามัญได้แก่พระอุปัชฌาย์ที่ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะใหญ่ สอง พระอุปัชฌาย์วิสามัญได้แก่พระอุปัชฌาย์ที่ได้รับแต่งตั้งจากสมเด็จพระสังฆราช หมวดที่สอง การแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ ข้อแปด พระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีตำแหน่งในทางปกครองชั้นเจ้าวาดขึ้นไป เว้นแต่พระอารามหลวง สอง มีพรรษาพ้นสิบ สาม ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพ ไร้ความสามารถหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรืออาพาธเป็นโรคติดต่อ เช่นโรคเรื้อน หรือวัณโรคในระยะอันตราย สี่ มีประวัติความประพฤติดี ห้า เป็นที่นับถือของประชาชน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ หก เป็นปริญญาหรือนักธรรมชั้นเอก เว้นแต่ในบางท้องถิ่น ซึ่งเจ้าคณะพิจารณาเห็นสมควรผ่อนผัน เจ็ด มีความสามารถฝึกสอนผู้อยู่ในปกครองให้เป็นภิกษุสามเณรที่ดี ตามพระธรรมวินัย และสามารถบำเพ็ญกรณียกิจอันอยู่ในหน้าที่ของผู้บัญชาได้ แปด มีความรู้ความสามารถทำอุปสมบทกรรมให้ถูกต้องตามพระวินัยและระเบียบแบบแผนของคณะสงฆ์ ข้อสิบเอ็ด พระสังฆาธิการจะปฏิบัติหน้าที่พระอุปัชฌาย์ได้ต่อเมื่อได้รับตาตั้งพระอุปัชฌาย์แล้ว หมวดสามหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อสิบสาม พระอุปัชฌาย์ต้องพบและสอบสวนกุลบุตรให้ได้คุณลักษณะก่อน จึงรับบรรพชาอุปสมบทได้ คุณลักษณะของกุลบุตรนั้นดังนี้ หนึ่ง เป็นคนมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบลหรืออำเภอที่จะบวช และมีหลักฐานมีอาชีพชอบธรรม หรือแม้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอื่นแต่เมื่อสอบสวนแล้วปรากฏว่าเป็นคนมีหลักฐานมีอาชีพชอบธรรมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ใช่คนจรจัด สอง เป็นสุภาพชน มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบไม่มีความประพฤติเสียหายเช่นติดสุราหรือยาเสพติดให้โทษเป็นต้น สาม มีความรู้อ่านออกและเขียนหนังสือไทยได้ดี สี่ ไม่เป็นผู้มีทิฏฐิวิบัติ ห้า เป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษและมีร่างกายสมบูรณ์อาจบำเพ็ญสมณกิจได้ ไม่เป็นคนชราไร้ความสามารถหรือทุพพลภาพหรือพิกลพิการ หก มีสมณบริขารครบถ้วนและถูกต้องตามพระวินัย เจ็ด เป็นผู้สามารถกล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทได้ด้วยตนเองและถูกต้องไม่วิบัติ ข้อ สิบสี่ พระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ หนึ่ง คนทำความผิดหลบหนีอาญาแผ่นดิน สอง คนหลบหนีราชการ สาม คนต้องหาในคดีอาญา สี่ คนเคยถูกตัดสินจำคุกในฐานเป็นผู้ร้ายสำคัญ ห้า คนถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดทางพระศาสนา หก คนมีโรคติดต่อเป็นที่น่ารังเกียจ เช่นวัณโรคในระยะอันตราย เจ็ด คนมีอวัยวะพิการจนไม่สามารถปฏิบัติกิจพระศาสนาได้ ข้อ สิบห้า พระอุปัชฌาย์จะให้บรรพชาอุปสมบทในวัดใด ต้องได้รับนิมนต์ของเจ้าวาดวัดนั้น ห้ามเข้าไปให้บรรพชาอุปสมบทในวัดของผู้อื่น โดยไม่ได้รับนิมนต์ของเจ้าวาด ข้อ สิบเก้า พระอุปัชฌาย์เมื่อให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรแล้ว มีหน้าที่ต้องถือเป็นภาระธุระปกครอง ดูแลสั่งสอนสัทธิวิหาริก ของตนให้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ต้องขวนขวายให้ได้รับการศึกษาพระธรรมวินัย และต้องออกหนังสือสุทธิให้แก่สัทธิวิหาริก ตามความในข้อ สี่สิบเอ็ด เพื่อแสดงสังกัดถิ่นที่อยู่และความบริสุทธิ์แห่งสมณเพศ ถ้าสัทธิวิหาริก มีพรรษายังไม่พ้นห้า จะไปอยู่ในวัดอื่นใด เมื่อพระอุปัชฌาย์เห็นสมควร ก็ให้สอบถามไปยังเจ้าวาดวัดนั้น เมื่อได้รับคำยืนยันรับรองที่จะปกครองดูแลสั่งสอนแทนได้ จึงให้ทำหนังสือฝากและมอบภาระธุระแก่เจ้าวาดวัดนั้น ให้เป็นผู้ปกครองดูแลสั่งสอนแทนตน ถ้าสัทธิวิหาริกผู้นั้นมีพรรษายังไม่พ้นห้า จะย้ายไปอยู่ในวัดอื่นต่อไปอีก ให้เจ้าวาดผู้รับฝากปกครองแจ้งไปยังพระอุปัชฌาย์เพื่อได้ปฏิบัติการตามความในวรรคสอง แต่ถ้าพระอุปัชฌาย์นั้นพ้นจากความเป็นผู้อุปัชฌาย์แล้ว ก็ให้เจ้าวาดผู้ปกครองปฏิบัติการตามความในวรรคสอง หมวด ห้า การระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ข้อ ยี่สิบห้า หน้าที่พระอุปัชฌาย์ต้องระงับในเมื่อ หนึ่ง พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในทางปกครอง และมิได้เป็นกิตติมศักดิ์ในตำแหน่งนั้นๆ หรือถูกให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในทางปกครอง สอง ขาดคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามความในข้อ แปด สาม ถูกเป็นจำเลยในอธิกรณ์ที่มีโทษถึงให้สึก และอยู่ในระหว่างไต่สวน พิจารณาวินิจฉัย สี่ ถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์ หมวด หก จริยาพระอุปัชฌาย์ ส่วนที่หนึ่ง จริยา ข้อ ยี่สิบแปด พระอุปัชฌาย์ต้องเอื้อเฟื้อสังวรปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นแบบอย่างอันดีของสัทธิวิหาริก ข้อ ยี่สิบเก้า พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อ สามสิบ พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งหรือคำแนะนำชี้แจงของพระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งโดยชอบด้วยพระธรรมวินัยและกฎมหาเถรสมาคมนี้ ข้อ สามสิบเอ็ด พระอุปัชฌาย์ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง มิให้บรรพชาอุปสมบทกรรมวิบัติบกพร่อง ไม่ว่าด้วยเหตุใดๆ ส่วนที่สาม การละเมิดจริยา ข้อ สามสิบสาม พระอุปัชฌาย์รูปใดปฏิบัติหน้าที่โดยละเมิดจริยา ต้องได้รับโทษฐานละเมิดจริยาอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่พระอุปัชฌาย์ สอง ให้ระงับหน้าที่พระอุปัชฌาย์ชั่วคราวไม่เกินสองปี สาม เรียกตัวมาอบรมชั่วคราวไม่เกินหนึ่งปี สี่ ให้ทำทันบน ห้า ตำหนิโทษเป็นลายลักษณ์อักษร หมวด เจ็ด เบ็ดเตล็ด ข้อ สามสิบแปด พระภิกษุรูปใดไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อุปัชฌาย์หรือถูกถอดถอนจากความเป็นพระอุปัชฌาย์ตามกฎมหาเถรสมาคมนี้ บังอาจให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตร ต้องระวางโทษตามมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ระเบียบมหาเถรสมาคม กำหนดวิธีปฏิบัติในหน้าที่พระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หมวดหนึ่ง การฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ ข้อ สี่ ในการฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ให้ดำเนินการตามหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง หน้าที่เจ้านาค เช่น การขานนาค สอง หน้าที่พระกรรมวาจาจารย์ เช่น สวดยติ อนุสาวนา ได้คล่องแคล่วเป็นอักขระสมบัติ สาม หน้าที่พระอุปัชฌาย์ คือสอนนาค สอนกรรมฐาน ให้ผ้า ให้นิสัย บอกบริขาร พเดียงสงฆ์ซึ่งเรียกว่าอัปโลก และบอกอนุศาสน์ มีเจ็ดอย่าง อีกครั้งหนึ่ง คือสอนนาค สอนกรรมฐาน ให้ผ้า ให้นิสัย บอกบริขาร พเดียงสงฆ์ซึ่งเรียกว่าอัปโลก และบอกอนุศาสน์ สี่ สมบัติ คือ วัตถุ สีมา ปริสะ กรรมวาจา และวิบัติซึ่งตรงกันข้าม ห้า อัฐบริขารที่สำคัญขาดไม่ได้ หก การนับอายุ อุปสัมปทาเปก และการตั้งนามฉายาตามวันเกิด เจ็ด การสวดนาคเดี่ยวหรือหลายนาค ต้องสมมุติให้สวดเพื่อรู้จักเปลี่ยนวิภัตติและกาลัน เฉพาะที่ใช้ในกรรมวาจา แปด การนับเวลาสำเร็จยติจตุถกรรม และการออกหนังสือสุทธิ เก้า หน้าที่ผู้บัญชาตามหนังสือวินัยมุข และกฎมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ หมวด สี่ การส่งบัญชีสัทธิวิหาริก ข้อ เก้า ให้พระอุปัชฌาย์ทำบัญชีสัทธิวิหาริกของตนที่บรรพชาอุปสมบทใหม่ในปีหนึ่งหนึ่ง ส่งพระสังฆาธิการผู้บังคับบัญชาเหนือตามกำหนดดังนี้ หนึ่ง ส่งเจ้าคณะอำเภอก่อนวันสิ้นเดือนเก้าของปี สอง เจ้าคณะอำเภอรวบรวมส่งเจ้าคณะจังหวัดก่อนกลางเดือนสิบของปี สาม เจ้าคณะ จังหวัดรวบรวมส่งเจ้าคณะภาคก่อนวันสิ้นเดือนสิบของปี สี่ เจ้าคณะภาครวบรวมส่งเจ้าคณะใหญ่ก่อนวันกลางเดือนสิบเอ็ดของปี จบ เกร็ง